มาต่อในคู่ที่2นะครับ ในวันพุธที่ 14 เมษายน 2021 นะครับผม ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเวลาตี 2ครับคู่ใหญ่นะครับระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริดนะครับผม3หน้าอีกแล้วครับเพื่อนๆครับตามได้สนได้เหมือนเดิมครับผม เวลาตี 2นะครับนัดแรกคือลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายมา 2-0 ครับ นัดนี้มีโอกาสที่เล่นที่ได้เล่นในแอนฟิลด์นะครับผมนะมีโอกาสแก้ตัวได้นะครับ เรามาดูการคิดวิเคราะห์กันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับฟอร์มที่เคยพบกันนะครับเป็นลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะไปครั้งหนึ่งแล้วก็มาดริดผูกขาดมาเลยครับ4ครั้งหลังสุดครับลิเวอร์พูลชนะล่าสุดก็คือในแอนฟิลด์นะครับในแอนฟิลด์ วันที่ 11 เดือน 3 2009 ครับผ่านมา11 ปีที่แล้วนะครับ11 ปีที่แล้วยาวนานมาก ไม่ใช่11สิ12เลยล่ะ12ขออภัยครับ12 ปีครับแล้วก็ที่เคยพบกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2014 ก็แพ้ไป 3-0 ครับตอนนั้นโรเจอร์คุมทีมนะครับพวกสเตอร์ริดจ์พวกอะไรยังอยู่นะหลุยส์ ซัวเรสอะไรพวกเนี้ย แน่นอนครับเดี๋ยว แมนซิตี้ไม่ใช่ เรอัลมาดริดผูกขาดชนะชัยชนะตลอดเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ย ต่อตลอดด้วยต่อ ตลอดด้วยนะ ลิเวอร์พูลไม่เคยต่อเลยอะคิดดูแต่วันนี้ทำไมลิเวอร์พูลต่อตามได้ส่วนได้จริงครับวันนี้ผมว่าผมไปลิเวอร์พูลนะง่ายๆผมให้ก่อนเลย แล้วเรามาวิเคราะห์กันก่อนว่ามันสมควรไปยังไง ลิเวอร์พูลฟอร์มโดยรวมนะครับชนะ4แพ้1ครับในแอนฟิลด์ก็เริ่มชนะขึ้นมานะครับชนะ RB ไลป์ซิกเกมยุโรปนะครับผมแล้วก็ชนะแอสตันวิลล่าล่าสุดครับ ฟอร์มภาพรวมก็ถือว่าดูดีนะครับแพ้แค่มาดริดเกมเดียวจาก5เกมมาดริดก็โอ้สุดยอดจริงครับเพื่อนชนะ5เกมติดแล้วก็ไม่แพ้ใครยาวนานมากแพ้ล่าสุดก็30 เดือน 1 2021ครับ2เดือนกว่าที่แล้วนี่ แพ้นะครับผมเกมเยือนนี้ไม่แพ้เลยนะเพื่อนนะไม่แพ้เลยนะ ไม่แพ้เลยจริงๆ พวกนี้มันดูไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ดูพวกเนี้ย ไปที่เช่นบุกกี้กันนะครับ เช่นบุกกี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลิเวอร์พูลพบมาดริดเนี่ยครับราคาเปิดมาให้ลิเวอร์พูลบังคับชนะนะครับ1ลูกครับ1ลูก ต้องยิง1ลูกถึงจะได้เต็มถ้าไม่ยิงก็ตาย ครึ่งลูกนะครับแต่ว่ามันมีราคาที่2ที่3ก็ว่าไปราคาปปก็มีครับแต่ได้ประมาณ 1.79 1.8 อะไรแบบนี้เนาะ เป็นฝั่งลิเวอร์พูลนะครับสามารถเอาชนะในบ้านไป63เสมอ13แพ้25ยิง 1.96 ประตูเกือบ2ประตูนะครับต่อแมตช์ ดูมาดริดครับชนะ63เสมอ25แพ้13ครับเกมเยือนนะครับยิงได้ 1.67 ประตูครับก็ถือว่าเยอะดูดีใช้ได้สูสีกันมาก ฟอร์มนักลงทุนทั่วโลกก็อยู่ไม่ห่างกันมากนะอยู่ลิเวอร์พูล 53% อยู่มาดริด 47% แน่นอนว่าแฟนหงแดงน่าจะเยอะแล้วก็คิดว่าเล่นในแอนฟิลด์ด้วยก็มีโอกาสหลายๆอย่างมาดริดมันข่มมาตลอดวันนี้ก็คือ ทำไมถึงต่อแพงแบบบังคับชนะเลยอะไรแบบนี้เนาะ ผมก็บอกว่าแปลกนะตอนแรกผมคิดว่าเรทน่าจะเสมอมาหรือลิเวอร์พูลต่อปปน้ำล้นอะไรแบบนี้แต่วันนี้มันต่อแปลกแบบแพงมาก เราไปดู line up กันที่คาดการณ์นะครับ ลิเวอร์พูลก็ใช้ชุดเดิมนะชุดเดิมในชุดหลักๆของเขานั่นแหละมีอลิสันพวก back four ก็ปกติชุดนี้แหละ ของกลางก็จะมีพวก เตียโก้ฟาบินโย ตอนนี้บอกเลยนะใน 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลมีใครฟอร์มไม่ดีผมก็บอกว่าไวนาดุมเนี่ยฟอร์มไม่ดีแล้วก็มาเน่ฟอร์มตกช่วงนี้ความมั่นใจไม่มีความแข็งแกร่งก็หายไปเยอะแยะ ไวนาดุมนี่เหมือนจะย้ายทีมแบบกระจิกกระใจไม่อยู่กับหงแดงอะไรแบบนี้ถ้าเป็นผมผมไม่เอาลงนะผมเป็นเจอร์เกนคล็อปผมจะเอาเจมมินเนอร์หรือคนอื่นนะลงดีกว่าพวกมันวิ่งแบบสู้ตายอะไรแบบนี้ สังเกตดูที่แพ้มาดริดก็ไวนาดุมเนี่ยแหละไม่วิ่งไม่อะไรเลยนะแบบเหมือนเล่นไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่ มาดูฝั่งมาดริดนะครับก็ชุดหน้าก็เดิมครับเป็นเซม่าวินิซิอุสอาเซนซิโอกลางก็ชุดแชมป์โลกนะครับพวก โมดริกคาเซมิโร่โค้ชชุดแชมป์ยูฟ่านะครับ มันแตกต่างกันที่ back four นะตัวก็โอเค back four คือตัวจริงมันเจ็บหมดเลยอะ แต่ว่า 2-3 นัดหลังก็คือสามารถเอาตัวรอดได้ทั้งชนะลิเวอร์พูลชนะบาร์ซ่าก็ชุดนี้แหละ เนี่ยชุดนี้ก็คาบาเฮาแล้วก็อันนี้ก็คาบาเฮาเจ็บก็เอาใครเนี่ยตัวใหม่ แต่ก่อนใช้ลูคัสบาสเกตแต่ไม่ใช้เนาะ อันนี้ก็มีปัญหาเนี่ยนี่มีลิเตาแต่ก่อนก็เป็นวารานนี่นาโชก็เป็นลามอสแต่ก่อนเป็นลามอสเมนดี้แต่ก่อนก็เป็นมาเซโลดู back four มาดริดมันหายไปหมดเลยมีชุดสำรองแต่ว่ามันก็เล่นดีแต่ว่า มันต้องมีช่องโหว่อะไรบ้างด้วยวันนี้ลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์ผมเชียร์ลิเวอร์พูลเพื่อนตามได้ส่วนได้ครับวันนี้ลิเวอร์พูลราคาปอๆนะเพื่อนนะวันนี้ คิดว่าไม่น่าที่แพ้อย่างน้อยครับผมตามได้ส่วนได้บอลสามหน้าแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ